ทำไมเกษตรกรต้องเผาตอซังหรือเศษพืช จนเป็นปัญหามลพิษ ทุกปีพอเข้าสู่ฤดูหนาว ข่าวค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า พุ่งสูง ชาวบ้านเดือดร้อนจากการเผาตอซัง หลายคนโทษชาวนา แต่ในความจริงเกษตรกรจำนวนมากไม่ได้อยากเผา เขาแค่เข้าใจว่าการเผาตอซังคือวิธีเตรียมดินที่เร็วและง่ายที่สุด ทำไมถึงเผา เพราะการเผาดูเหมือนจะสะดวกที่สุด ไม่ต้องไถ ไม่ต้องเก็บเศษฟาง ไม่ต้องเสียแรง หรือเวลา แค่จุดไฟทุกอย่างก็หายไปในพริบตา ดินโล่ง พร้อมปลูกใหม่ได้เลย แต่นั่นคือสิ่งที่เห็นแค่ผิวหน้า ส่วนสิ่งที่เรามองไม่เห็น คือดินกำลังเสียไป สิ่งที่หายไปกับควันไฟ ทุกครั้งเราจุดไฟเผาตอซัง อินทรีย์วัตถุในดินที่สะสมมานานหลายปี ถูกเผาทิ้ง จุลินทรีย์ดีในดินตุยหมด ความร่วนซุยของดินหายไป แล้วดินก็เริ่มแข็ง ด้าน และต้องพึ่งพาปุ๋ยเคมีมากขึ้นเรื่อยๆ นั่นยังไม่พอครับ ควันไฟจากการเผาหนึ่งไร่ สามารถปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์หลายร้อยกิโลกรัม นั่นคือหนึ่งในต้นเหตุของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่พวกเราเองต้องสูดเข้าปอด เรามีทางเลือกที่ดีกว่าไหม จริงๆ แล้วมีหลายวิธีที่ไม่ต้องเผาและยังได้ผลดี เช่น การใช้เครื่องสับฟางแล้วไถกลบในดิน เพื่อให้ฟางย่อยเป็นปุ๋ย หรือการใช้จุลินทรีย์ช่วยย่อยสลายตอซัง ซึ่งช่วยให้ดินร่วนโดยไม่ต้องจุดไฟ วิธีเหล่านี้อาจใช้เวลาขึ้นนิดหน่อย แต่แลกกับดินที่ดีขึ้นในระยะยาว ไม่ต้องกลัวไฟไหม้ ไม่ต้องเสี่ยงค่าปรับ และไม่ต้องหายใจเอาควันเข้าปอดอีก ดังนั้นการเผาอาจดูเร็วในวันนี้ แต่ทำให้เราช้าลงในวันหน้า เพราะดินเสื่อม สุขภาพเสีย และสิ่งแวดล้อมพัง เลิกเผาเถอะครับ เพราะดินดีไม่ได้เกิดจากไฟ แต่เกิดจากการให้ชีวิตกลับสู่ผืนดิน